นะครับเชือกที่สองพังทองใบครับมาเกยที่สองนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วก็ ต่อไปนะครับพังกำไรทองนะครับ
พบกับพังยายแสนหลวงน้องสมหวังนะคะ
นายสุรศักดิ์แสนดี นะครับพังบัวเงินนะครับ
วันนี้มางานกฐินนะคะแม่แม่จ๋า
ทองใบมาหรือยังครับทองใบอ่าทองใบมาแล้วนะครับเชิญครับพี่น้องนะ
รับหน้าที่แบกกลองนะคะวันนี้แบกปีนะคะ เป็นขบวนแรกเลยนะคะ
ตั้งใจฟังด้วยนะครับอ่า
พังยายแสนหลวงนะคะ
ทองใบนะครับนายฤทธิ์แสนดีนะครับมาเกยที่สอง
รับหน้าที่แบกปีนะคะ วันนี้เป่าปีนะคะ
ทองใบ
ช้างเยอะเลยนะคะ แม่แม่จ๋า
ทองใบจ๋าอยู่ไหนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
อยู่ไกลบอกว่าให้มีทีอยู่ละแวกนี้ก่อนนะ จะได้เรียกเข้ามาง่ายนะครับ
แขกเยอะนะคะแม่เอฟ
อ่านะครับ
ซี ก็เยอะแขก
พายอามทองใบแล้วก็พังกำไรทอง
ผู้มีเกียรติก็เยอะนะคะ
นะครับพังกำไรทองนะครับ
ช้างก็เยอะด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า
พังกำไรทองก็จะขึ้นเกยแรกนะครับที่พลายอามขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็พังบัวเงินนะครับเกยสอง นะครับพังซูริน่านะครับเกยหนึ่ง อ่าแล้วก็ต่อไป นะครับพัง มือมือครับนายแสงเพชรหอมหวน นะครับนายบัวบานนะครับสุรเกียรติสารงาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแม่แม่จ๋า
พังทองคำนะครับนายทองศรีแสนดี
วันนี
นะครั้บพังลำไยนะครับนายสุรศักดิ์
พังยายแสนหลวงมารับหน้าที่เป่าปีนะคะ
ศรีพรหม
แบกปีนะคะวันนี้
พังเต้าน้องนะครับนายชนิดเพชรกล้า
ยายแสนหลวงอยู่ข้างหน้านี้นะคะ
พังเวนด้านะครับ มาหรือยังครับ ยังอยู่ไหนนะพี่น้องนี่ที่เรียกไปนี่นะครับ โอ้อยู่ใส่กันเนาะที่อยู่ไกลแท้ว่าอยู่ละแวกนี้ก่อน มันสิฮอดเวลาเลยพี่น้อง มาฟ้าๆกันแน่ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ได้อามทองใบกำไรทองเป็นเงินทางจูลีน่านี่นะฮะ
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ไลฟ์ต่อไปจ้า
เยอะนะครับหลายเชือกห้าสิบเชือกตอนนี้ขึ้นไปสองสามเชือกเองอ่ะ
สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ